คิดถูกจริงที่ไม่หันหัวรถกลับ จะหันหัวกลับแล้วเมื่อกี้ ตอนแรกก็รู้สึก ไม่ค่อยโอเคกับการมาเท่าไหร่นะ แต่พอได้มาเจออะไรแบบนี้แล้ว โอ้ ดีจัง ตอนนี้เราก็พักรถกันอยู่ที่ จังหวัดลำพูนนะครับ มาหาอะไรกินก่อน
เราจะไปกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานนะครับ ซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันครับว่า จะ ฝนตกหรือเปล่า เพราะว่าตามที่อุตุนิยมเขาแจ้งมานะครับ ก็คือ เช้านี้ก็คือวันสุดท้ายที่ฝนจะตกนั่นแหละครับ ถ้าสมมุติว่าฝนตก ผมก็จะ กลับนะครับกลับกรุงเทพเลย <laughs> เพราะตอนนี้ก็คือผมเดินทางจากเชียงใหม่นะครับ ไปยัง ที่กำแพงเพชร ก็คือ อุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ โอเค ไป กันเลย ดูสิครับนู่นงดงามมาก โอ้ เหมือนเรากำลังมุ่งเข้าสู่ ท้องฟ้าที่แจ่มใสนะครับ ซึ่งจะบอกไงดีอะ หวังว่ามันจะเป็นท้องฟ้าแบบนี้ตลอดไปนะครับ ตลอดเส้นทางนะครับ เพราะผมกลัวมากเลยครับ พอ โซนกำแพงเพชรเนี่ย มันจะ เริ่มมีอะไรนะ จากที่พยากรณ์อ่ะมันจะเริ่มมีพายุนะครับ ก็ เขตนั้นจะโดนไปด้วย มันก็เลย อาจจะมีฝน เวลาผมได้กลิ่นควันไฟทุกทีนะครับ ผมจะรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ชอบมากเลย หมายถึงควันไฟในตอนที่แบบยามเช้าแบบนี้นะครับ ก็คือแบบ นะ มันแบบ ไม่รู้อ่ะมันพานึกถึงตอนเด็กอ่ะ ที่แบบ พ่อแม่กรีดยางแล้ว ผมก็ไปนั่งก่อไฟเล่นอยู่ในป่ายางอะไรเงี้ย ไม่รู้อ่ะ มันชวนให้คิดถึงความหลังอ่ะ แต่มันเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ ผมไม่รู้จะอธิบายให้ทุกคนฟังยังไงดีนะครับ แล้วการเดินทางยามเช้าเนี่ยถึงแม้จะง่วงนอนนะครับแบบ แต่เนี่ย ผมชอบเวลามาสูดบรรยากาศหรือว่าสูดกลิ่นของยามเช้าในแต่ละที่อ่ะ มันมีกลิ่นที่แตกต่างกันอ่ะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่จังหวัดลำปางแล้วนะครับ ขออนุญาตแซงนะครับ โอ้ยบรรยากาศยามเช้าแน่นอนมาก <laughs> แน่นอน แน่นอนปุ๊บกล้องล้มเลย เส้นนี้เงียบเหงามากครับ อ๋อ รายงาน ขณะนี้ผมได้ขับอยู่ ที่ถนนเอเชียเลี่ยงเมืองนะครับ ปัญหาก็คือ น้ำมันเหลืออยู่100 กิโลเนี่ย หวังว่าจะเจอปั๊มก่อนนะ ไม่เข็นนะครับ มีไหมเนาะ ช่วยด้วย โอ้โห แล้วดูสภาพถนนสิครับ ผมจะหาปั๊มจากไหนก่อนเนี่ย นี่ตอนนี้ผมลุ้นข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะว่าจะเห็นป้ายปั๊มอะไรสักปั๊มไหม แบบโอ้โห กระวนกระวายมาก รอดแล้ว ทุกคนรอดแล้ว มีปั๊มอยู่ด้านหน้า โอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ รอดตายแล้ว โอ้ แต่ก็ หมด288 ลิตรนะครับ แล้วก็ถึงรอบพักพอดีครับเดี๋ยวก็ ไปนั่งพักแถวนี้แหละ ไหนนะ เอ้ยตรงนี้มี Amazon Cafe งั้นส่องดูก่อนดีกว่า ดูสิ นั่งพักหน้าเซเว่นดีกว่ายังไม่หิวอ่ะ
โอเคครับ พักพอเป็นพิธีครับ ก็10 นาที ไปต่อครับ ไม่อยากดูเลขไมล์ของทริป B เลยครับ คือ เส้นทางที่เดินทางมาทั้งหมดในทริปนี้นะครับ ไม่รู้ว่าขึ้นกี่พัน ไม่อยากดูก่อนเลย ค่อยดูตอนกลับไปถึงแล้วกัน โอเคครับ ไป บรรยากาศด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นทิวเขาที่งดงามจริงๆ ส่วนท้องฟ้าก็เริ่มมีเมฆบ้าง ไม่มี เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ เมฆฝนมันเริ่มมีแค่นิดหน่อยแล้วนะครับ ก็คือเริ่มสางแล้ว ก็ขอให้มันเป็นอย่างนี้ก็โอเคนะครับ ไม่ร้อนดี แต่อย่าให้ถึงกับฝนตกเลยนะเหลืออีก 133 กิโลเมตรครับ ตอนนี้ที่จะถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จากนี้ไปอุทยานนะครับ จะเหลืออีก 80 กิโลนะครับ ก็ทันเที่ยงพอดีครับ ผมเพิ่งสังเกตว่าจอมันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นอาการคล้ายๆจอแตกเลย แล้วไม่ได้โดนอะไรกระแทกด้วยนะ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ มันเริ่มร้าวมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย ไม่รู้เพราะอะไร ถึงแล้ว ถึงประตูแล้ว ตอนนี้เวลา 11:17 น.นะครับ ไปที่น้ำตกกัน คิดว่าน่าจะประมาณ 1 ชั่วโมง หรือไม่ก็ 2 ชั่วโมง แล้วก็ค่อยขับรถกลับ ระหว่างนี้ก็ การหาอะไรกินก็ ต้องดูว่ามันมีของข้างในหรือเปล่า ถ้ามีก็โอเค ถ้าไม่มีก็ต้องออกมากินข้างนอกนะครับ
ตรงนู้นจะเป็น ที่ทำการแล้วก็มี coffee เดี๋ยวก็ ไปเดินที่น้ำตกก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ค่อยไปปั๊มแล้วก็ไปนั่งร้าน coffee สักพัก งดนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไป โอ้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆแล้ว รู้ละไอจุดชมวิวตรงนั้นคืออะไร คือชมน้ำตกนี่ โอ้
ตอนแรกนึกว่าคนจะไม่เยอะนะเนี่ยวันนี้ ยังเยอะอยู่ แบบตอนแรกผมนึกว่าที่เผื่อเวลาไว้อะเพราะว่า กลัวว่า เอ้ย ต้องขึ้นไปหลายชั้นอะไรอย่างนี้ แต่ที่ไหนได้ชั้นเดียว เสร็จแล้ว ชื่นชมความงามเสร็จแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวก็ไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็ไปที่ ร้านกาแฟ แต่ดูแล้วร้านกาแฟไม่น่าจะมีอะไรกินนะครับ คิดว่า แต่เหมือนจะมีเต็นท์ ที่ขายอาหารอยู่ แต่ต้องไปดูหน่อยว่ามีอะไรกินบ้าง ได้เรียบร้อยแล้ว อ๋อ โอเค นั่งรับประทาน อาหารเที่ยงก่อนนะครับ ถุงเก็บไว้เผื่อใช้ รสชาติไม่ได้แย่เลยนะ ชาเย็นก็โอเคอยู่ มัน หวานมัน แต่เสียดายไม่มีเมนูปั่นนะครับ นั่งกินไปแล้วก็ชมบรรยากาศไปด้วย ก็สรุปนะครับ ไม่น่าจะ ได้ไปเดินชมธรรมชาติแล้วล่ะ เพราะว่าธรรมชาติกำลังจะลงโทษผม มันมามืดมาละ กับแล้วก็พอเช็ค สภาพอากาศนะครับ ก็คือเริ่มก่อตัวกันแล้วครับเนี่ย ค่อยมาใหม่ เดี๋ยวค่อยพาแฟนมาด้วย เหมือนมาเซอร์เวย์ดูก่อนนะครับ โคตรดีเลย คิดถูกจริงที่ไม่หันหัวรถกลับอ่ะ จะหันหัวกลับแล้วเมื่อกี้ ตอนแรกก็รู้สึก ไม่ค่อยโอเคกับการมาเท่าไหร่นะ แต่พอได้มาเจออะไรแบบนี้แล้ว โอ้ ดีจัง การเดินทางของผม จะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อรถพังครับ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ ด้วย เมฆฝน นะครับ ยังไงก็ฝากสนับสนุน ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ให้กับช่องน้อยๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ตอนแรกว่าจะหาอะไรกินก็ เฮ้ยกินบ้านก็ได้ สาเหตุที่ไม่หา ไอ้เหี้ยเอ้ยอยุธยาเผา